ตามตูดไปติดๆเลยครับโอ้เอาเข้าป่าไปแล้วครับสีแดงโล ไปสวัสดีครับสวัสดีครับไปเลยวิ่งอึ้งดงดง แล้ว
วิ่งกันเหลียวหลังไว้ไม่มองข้างหน้า
อ่ะดึงดงดง โอ้ละล้มละล้ม ไปตั้งหลักไกลๆ ยอดมาก เนี่ยไม่เอาสกูตเตอร์มาเล่นได้แต่ตัวเนี้ย เฮ้ยต้องดำไป โอ้ไปแล้ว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 โอ้กล้องจับไม่ทันเลยกล้องจับไม่ทันเลยโอ้สุดยอดจริงๆเลย อ้าวต้องดำมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับท่านผู้ชมมาท่านผู้ชมมาโอ้สีเขียวนำแล้วครับสีแดงตามตูดไปติดๆเลยครับโอ้เอาเข้าป่าไปแล้วครับสีแดงโล สีแดงเข้าป่าไปแล้ว สีแดงเข้าป่าแล้วครับท่านผู้ชมครับ เบรกไม่อยู่
เนี่ยว้าวสีแดง
ใช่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 สีแดงสีแดงสีแดงเข้าป่าเบรกอยู่สีเขียวนำหน้าเลยใช่ไหม
เขียวเขียว
ไหนสีแดงเกิดอะไรขึ้น ไหน โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ซื้อใหม่ก็ได้
ใช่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 
หาข้างนี้
ได้ป่ะ
โอเค
โอเค
โอ๊ย
โอ้โห
ฝั่งนี้กัน ไป
ไอ้ดึงดึงดึงเอ้ยโอ้ไปแล้วไปแล้วครับท่านผู้ชมครับมาดูแล้วครับไปนู่นแล้วครับท่านผู้ชมครับมาแล้วครับโอ้มาแล้วสีเขียวนำมาแล้วครับสีเขียวมาแล้วครับโอ้สีแดงตามมาดูโอ้สีแดงมาแล้วโอ้
สีแดงไม่ล้ม
สีแดงไม่ล้มแล้วครับเที่ยวนี้ครับ สุดยอดมาก สุดยอดจริงๆ
งานที
เอา ท่าเตรียมนะครับท่าเตรียมนะครับท่านผู้ชมครับท่าเตรียมครับหนึ่งสองไปโอ้มาแล้วครับท่านผู้ชมไปแล้ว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 ครับท่านผู้ชมครับโอ้โหมาแล้วครับไกลบ้านแล้วครับโอ้ไปแล้วครับโอ้โหกับตัวครับโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้เขียวครับอีกแล้วครับสีแดงสีแดงสีแดงว่าไงสีแดงว่าไงสีแดงโอ้โหยักษ์สีแดงทำอะไร เอาใหม่เอาใหม่ท่าเตรียมท่าเตรียม ท่าเตรียม ท่าเตรียมเตรียมระวัง ไปโอ้โหมาแล้วครับมาดูมาโอ้ยโอ้สุดยอดมาแล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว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 เอากลับตัวไปแล้วโอ้โหสุดยอดมาครับสูสีครับสูสีครับสูสีครับโอ้สูสีครับสีแดงนำครับสีแดงสีแดงชนะไปแล้วครับโอ้สุดยอดมากเลยอ่ะโอ้สีเขียวเหมือนจะหมดพลังว่าไง สีเขียวหมดพลังอ่ะลูก
ไปรับแม่เดี๋ยวแม่ พ่อจะวิ่งใหม่
ฮะ สีเขียวหมดพลังอ่ะลูก
ไป
เหนื่อยแล้ว
พ่อจะวิ่งใหม่
เอาไปมาเตรียมท่าเตรียม ท่าเตรียมท่าเตรียมท่าเตรียมก่อนท่าเตรียมก่อนท่าเตรียมก่อน ท่าเตรียมก่อนสีเขียวออกตัวแรงเอ้าเตรียมระวังไปไปโอ้มาแล้วครับท่านผู้ชมครับมาแล้ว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 สีเขียวโอ้ยโอ้ยโอ้ ยโอ้ยสีเขียวสีเขียวเกิดอะไรขึ้นครับโอ้ สีแดงสีแดงนำมาแล้วครับโอ้สีแดงสีแดงชนะไปแล้วครับท่านผู้ชมครับสีเขียวอยู่นี่นะครับเกิดอะไรขึ้นครับสีเขียวครับ
ล้ม
ล้ม <laughs> โอเคครับโอเคแล้วเหนื่อยแล้วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเก่งมาก
พ่อคะจะไทยอีกอ่ะ
ครับ